PAWSWAP ตอนนี้นะครับเขาก็มีการเดินเครื่องเรื่องเกี่ยวกับ DeFi เต็มที่ ฉะนั้นรายละเอียดความคืบหน้าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เรามาติดตาม PAWSWAP ด้วยกัน เนื่องจาก PAWSWAP นะครับ ก็มี PAW Chain แล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ตามมาคือต้องมี PAW Wallet นะครับ คือตัวของ Wallet เนี่ยต้องให้เสร็จนะครับ เนื่องจากว่า เขาจะมีระบบ พวกเว็บ3นะครับ เขาก็ต้องมีพวกP2P นะครับ แล้วก็มีการ รับรองจาก CertiK ด้วยนะ เรื่องของกระเป๋านะครับ เพื่อจะทำให้ตัวของโปรเจกต์เนี่ย รับรองว่าปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีการใช้เรียบง่าย ก็โพสต์บน Twitter นะครับว่าตัวเนี้ยนะครับไอ้ PAW Chain แล้วก็ PAW Wallet เนี่ยจะใช้นะครับใน layer ที่ 2 ของพวกชิบะเรียมเนี่ยแหละ พอเขาใช้เทคโนโลยีที่เป็นอินเทอร์เน็ตสายของชิบะเรียมเนาะหรือบล็อกเชนสายของชิบะเรียมนะครับ เพราะตอนนี้PAW Chain และ PAW DEX เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะมีการทำงานร่วมกัน ซึ่ง ผมว่าโปรเจกต์เนี่ย ไอตัวของ DEX ก็เสร็จแล้วนะครับ ตัวของ Wallet ก็เสร็จแล้ว ตัวของ Chain ก็น่าจะไปได้แค่PAW Chain นะครับ เหลือแต่ Ethereum BNB แล้วก็ Polygon นะครับ ที่จะเสริมเข้ามาจาก บล็อกเชนสายหลักนะครับ ที่เป็นของ ตัวของ PAW Chain นะครับ แล้วก็ตัวของ Shibarium นะครับ แล้วก็ตัวอื่นเขาก็จะ เสริมเข้ามานั่นเองนั่นแหละนะครับดังนั้นส่วนตัวผมก็เชื่อว่าโปรเจกต์ใกล้เสร็จละ ราคาน่าจะมีการปรับขึ้นภายในอีก 2 หรือ 3 เดือนข้างหน้า นะครับ รอหน่อยละกันนะ ไปเล่นเหรียญอื่นก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็PAW Chain ตัวของ PAWSWAP กับ PAW Zone ก็ทำงานร่วมกันอยู่ นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไป ค้นหาข้อมูลหรือศึกษาข้อมูลด้วยกันได้นะครับ ผมก็คาดว่า PAW Chain หรือ PAWSWAP เนี่ย ราคา จะดีแหละนะครับ เพียงแต่จะต้องอดทนหน่อยละกันนะครับ เราก็อย่า all in กับตัวนี้มากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหรียญฝั่งของอเมริกาเนาะ ปีนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหรียญฝั่งของอเมริกาจะเป็นยังไง นะครับ เพราะว่าคริปโตที่เป็นตัวของ altcoin มันก็เหมือนหุ้น tech นะครับ มันคล้ายๆกัน ฉะนั้นจะเล่นอะไรก็ระวังหน่อยนะครับ ย้ายไปเหรียญทางทุนจีนบ้างนะ ช่วงนี้ เอาละข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือหลายกลุ่ม เรามีกลุ่ม PAWSWAP ด้วย เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า PAWSWAP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Volume พุ่งพล่าน รวมถึงรายได้แบบ Passive Income ผมต้องเลือก xt.com เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมเลือก เพราะว่ามันจะเพิ่มประสบการณ์การเทรดของผมด้วย ทั้ง Spot ทั้ง Future นะครับ Volume แรงๆ ดีๆ มากระดาน xt.com และถ้าเกิดคุณอยากได้รายได้แบบ Passive Income สมัครใต้ลิงก์ของผม แล้วเอาลิงก์ของคุณให้คนอื่นสมัครต่อ คุณก็จะได้รายได้เสริมนะครับ คือได้ USDT เพิ่มนะครับ เพื่อจะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้ Passive Income จากกระดาน xt.com เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมแชร์ให้กับคนอื่นด้วย กระดาน xt.com อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์ของคุณ